โอ้ my god ลมแรงมาก อือหือ ขี้ฝุ่น
เข้าตา ทำไมต้องมีแต่ขี้ฝุ่นนะทำไมไม่มีความรักเข้าตาเลยสักที
โอ้โห ลมมาเลยแบบว่า
โคตรหนาวเลยทุกคน
ก่อนอื่นเลยก็ต้อง กราบสบายดีนะคะทุกคน วันนี้ก็พบกับช่องของตุ๊กตาสารสาร วันนี้นะคะทุกคนน้องตุ๊กจะไปเบิ่งวัดเนาะซึ่งวันนี้น้องตุ๊กย่างผ่านวัด ไปเอากุ้งกับไอ้ตุยไปฝากคนไทยเวียงจันทน์มาก็เลยแบบย่างผ่านแล้วเห็นวัดป้าดเดี๋ยวนี้วัดพญานาค
สร้างมาบอกงามทุกคน
คน ลม หนาวทุกคนฮู้บ่ ว่ามื้อเนี่ยทุกคนเป็นมื้อที่เท่าไหร่แล้วที่น้องตุ๊กอัน อาบน้ำสระหัวเนี่ยทุกคนมื้อนี้เป็นมื้อที่5ทุกคน
บ่ได้อาบน้ำมา5 มื้อละบ่ได้อาบน้ำมา4 มื้อละแล้วก็มื้อที่5นี่ละก็อาบน้ำ
ทุกคนใช่ฉันอาบน้ำ แล้วแบบลมมาแรงมากเลยอ่ะฉันไม่น่าอาบเลย หยอกๆทุกคนคืออาบน้ำทุกมื้อเนาะ ไปเอากุ้งมาแล้วแล้วกะ น้องตุ๊กไปเอากุ้งมาแล้วกะ ไปเอากุ้งแล้วเพิ่นแต่ว่าไทเกอร์ก็ไปนำแล้วแบบไทเกอร์อยากไทเกอร์อาบน้ำสารไทเกอร์หนาวน้องตุ๊กก็เลยเอาน้องมาก่อนนะทุกคนตอนนี้เอาไทเกอร์นอนแล้วเนาะ เดี๋ยวเราจะไปเบิ่งวัดกันตอนนี้วัดต้องงามๆโอ้ยลมมา หนาวกระโดดทุกคน น้องตุ๊กบอกว่าอยู่ประเทศไทยนี้หนาวหรือบ่ก็คือ บอกว่า มองที่พี่ FC แต่ละคนอยู่หนาวแล้วบอกะดูแลสุขภาพตัวเองไงเด้อ เสียงอะไรวะ
เที่ยงอัน ปั๊มลง
เดี๋ยวเบิ่งวัดกัน เริ่มตา คนสวยแพ้แสงแดด โอ้ยเดินมาวัดนะคะทุกคนคือตั้งแต่สบายดีแต่เหินมาเลยแล้วก็แบบย่างมาก็คือแบบบ่ได้ไกลจากวัดเลยเนาะอยู่อ้อมแอมแถวบ้านทำเอง คือแบบ ลมมันแรงมากทุกคน แบบลมหนาวๆแบบโตแห้งๆอ่ะทุกคน อันนี้เป็นแบบบ้านน้องตุ๊กเนาะ แบบเหินก็จะเป็นแบบนี้ทุกคน ส่วนหลายจะเป็นเหินสองชั้นเพราะว่าคนแต่ก่อนนี่ก็บ่เข้าใจคือกันว่าเป็นอย่างคือแบบมักเฮ็ดเหินสองชั้นเนาะ แต่นี่เรากำลังย่างเข้ามาวัดก็จะมีเสียงรบกวนหน่อยนึงเนาะ นี่เนาะทุกคนตอนนี้เรากลับมาฮอดวัดแล้วไปที่เฮียมฮอยก็ซึ่งแบบพญานาคสวยมากทุกคนพญานาคตอนนี้แบบว่าอลังการมากแต่ว่านี่ก็แค่อันนี้ก็แบบทาแค่สีแดง เพิ่นคล้ายๆเขาเพิ่นเอิ้นว่าห้องพื้นอะไรสักอย่างเนาะทุกคน แต่ว่าจริงๆแล้วพญานาคยังทาสีบ่ทันแล้วเทื่อเนาะก็คือทางข้างก็ทาสีแล้วทางข้างทาทุกโตแล้วเทียบห้อยเนาะคน โอ้อันนี้น่าจะเป็นแบบว่าเพิ่นวาด เขาเอิ้นว่าอะไรนะอาจจำไม่ได้ละไม่ต้องพูดกันแล้วกัน ทุกคนแบบเพิ่นวาดงามขนาดทุกคน นี่ทุกคนนี่ก็คือวัดเฮากะที่ประมาณนี้เนาะทุกคนก็แบบ ติดเพดานแล้วไปที่เฮียมฮอยแล้วก็ เพิ่น แต้มรูปแล้วก็แล้วไปที่เฮียมฮอยเนาะนี่ ถือว่าสวยสดงดงามขนาดวัดบ้านน้องตุ๊กตอนนี้ อันนี้น่าจะเขียนชื่อใส่เนาะทุกคน เขียนชื่อศรัทธาใส่ แต่ว่าก็บ่ทันเห็นเพิ่นเขียนชื่อศรัทธาใส่เนาะอันที่มันเป็นขาวๆวางใส่ อันนี้ก็แบบอย่างแต่ทาสี อันนี้ใส่สีแดง พญานาคนี่ยังใส่สีอีกว่ะ ใส่สีเด้อ
สีคำ
สีขาว
สีคำเพชรกับเพชรเขียว
ทำสีเขียว อีกด่วนบนิจิทานี่
มื้ออื่นนะ
มื้ออื่นล่ะ มื้ออื่นเพิ่นสิทาทุกคน แท้จริงน้องตุ๊กท่าจะมาถ่ายมื้ออื่นเนาะ แต่แบบ งามขนาดเลย ขนาดใส่แค่สีแดงกับสีขาวยังมางามๆเนาะ ตอนนี้เรามีวัดที่สวยแล้วนะคะก็เพราะว่า FC ทุกคนสวยเนาะ ถ้าบ่มี FC สวยก็คือบ่มีทุกมื้อนี้เนาะ โอ้ my god เดี๋ยวเราไปเบิ่งรอบๆวัดกันเลยก็คือ ทางหลังวัดนี่ก็จะเป็นแม่น้ำสาร ตอนที่น้องตุ๊กขึ้นไปภูยมเนาะทุกคนน้องตุ๊กใช้โดรนไอ้ตัวบินเนาะเราก็จะเห็นวัดแต่ว่าแบบเราเห็นมุมไกลๆเนาะ เราเห็นมุมไกลๆแล้ว นี่เรากะมา อันนี้ก็จะเป็น แม่น้ำสารเลยอยู่หลังวัด ก็จะติดกับแม่น้ำสารเลยเนาะ แต่ก่อนเนาะทุกคนกกอันมองนี่เนาะจะเป็นมองจูดบังไฟขึ้นเนาะ กับอยู่ฝากพูนเนาะฝากในน้ำสารพูน คือตอนนี้วัดว่าอาหารเฮาแล้วก็งามแล้วทุกคนคือน้องตุ๊กบัวได้มาถ่ายดนแล้วเนาะให้ทุกคนได้เบิ่งกัน ย้านทุกคนคิดฮอดกันเลยวันนี้มาถ่ายทุกคนได้เบิ่งกัน อันนั้นจะเป็นห้องน้ำวัดเนาะทุกคนจะแบบ อยู่ไกลหน่อยนึง ส่วนหลายบุญบ้านแต่ละปีเพิ่นก็จะเฮ็ดใส่วัด เพิ่นก็จะเฮ็ดอยู่วัดนี้เนาะทุกคน เสียงที่เราได้ยินนั้นน่าจะเป็นเสียง เพิ่นเปิดอย่างสักอย่างแต่ว่าเราก็จะ ไม่รู้นะคะ ว่าตอนนี้โคตรงามเลยเนาะทุกคน นี่ทุกคนนี่ก็คือการที่สีเศร้าเลยบอก
แม่น
เพิ่นเอิ้นว่าเด้อดิ
สีแดงท้องพื้น
นั่นล่ะ
เออคนสีแดงท้องพื้น
มีผู้หนึ่งละแม่นเป็นคนแต้ม
ได้รูปเอา
คือสิแต้มยากเนาะ
นะโอ้ สามสี่มือแล้วค่ะ ข้างๆคือ
บ่ว่าภาพหนึ่งนี่ตั้งว่า3-4มือพุ่นน่ะ
มีเขาเจ้า
โหดเนาะ
เกิด แม่แก้มมุกเนาะ แก้ม มุก
แต้มรูปนี้เราก็ใช้เพดาน
อืม
แต้มเพดานแล้วก็มั่งห่างออกเขาก็ติดลายเขา มาเป็นลาย
งามเนาะ
ลูกก็เคยวะเคย
เออเฮ็ดอยู่กับบ่ได้จับน้ำเขาตลอด
แต่ว่า
หลังจากที่สีแล้วสีมืดก็ต้องได้เติมสีใหม่บ่
แม่น
ลูกชายก็มันช่วย มัน แข็งบ่แข็ง ครับโอ้มัน
ตา
แล้ว
เดี๋ยวที่นี่สีเสาหาเสา
สีเธอหมดทุกเสา อย่างเสานั้นแล้วก็เสานั้นเสานั้น เบิ่งคนสีเสานี้ทุกคน น้องตัวเองก็บ่เคยเห็นค่ะก็เคยเห็นคือกัน
โอ้ลงแล้วจะได้มะนาวตุ๊กไหม
นี่ทุกคน ก็คือแบบว่าคนที่อยู่ทางก้องแบบเพิ่นก็จะสีดสีใส่เส้าเนาะ ถ้าแบบว่าอยู่ในกล่องมนๆ หั้น ถ้าสีมันเบิดแล้วก็จะต้องไปเติมสีใหม่ แล้วก็ปั๊มลมสีตลอด แล้วก็ส่วนนี้ก็เป็นทางเทิงที่แบบว่าเพิ่นวาดรูปเนาะทุกคน ก็คือวาดใส่ฝานี่เนาะ แบบเพิ่นวาดงามๆ ทุกคน น้องตุ๊กว่า ผู้ชายคือวาดรูปเก่งแท้ คือว่าบ่ ส่วนหลายคือว่าเห็นผู้หญิงวาดเก่ง แต่แบบพอมาเบิ่งผู้ชายคือแบบครั้งแรกที่เคยเห็นเพิ่นวาดแบบนี้เลยทุกคน ถือว่ามีบุญมากเลยนะคะน้องตุ๊กเนี่ย <laughs> เนื่องจากว่าแบบบ่เคยเห็นหั้นนะทุกคน ก็คือแบบเพิ่นวาดภาพหนึ่งนี่ต้องว่า 5 มื้อพุ้นนะทุกคน ก่อนจะแล้ว คือแบบโดนขนาดเลย แล้วก็เพิ่นวาดงามขนาด ก็คือเพิ่นวาดอีกประมาณสองฝานี่ก็แล้วแล้ว หรือว่า อุ๊ย ยังอีกสองฝานี่แท้ทุกคน อีกฝานี่เป็นฝาสุดท้ายที่เพิ่นวาดกันแล้วเนาะ คือแบบงามขนาดเลย เป็นพระพุทธรูปที่งามขนาด
อุ้ย กล้อง กล้องทำเป็น
ไร นี่ทุกคน ตอนนี้ก็คือแบบเฮาไปถ่ายมาแล้วเทียมฮอย ก็คือแบบ โอเค คักเนาะทุกคน ว้าย ลม ลมมาทีไรดิฉันหนาวทุกทีเลย มื้อนี้น้องตุ๊กอาบน้ำแต่สวยทุกคน น้องตุ๊กอาบน้ำตั้งแต่ 3 โมง เพราะว่าน้องตุ๊กอยากอาบสวย เพราะว่าค่ำมาตะเว็นตกอาบน้ำแล้วมันหนาวหนาวทุกคน แบบว่าอันนี้เฮาอาบน้ำแล้วพอได้
แบบมาอุ่นแดดหน่อยนึงหั้นนะ
ก็เป็นกระปังขึ้นหน่อยนึงหั้นนะ อันนี้ค่ะแบบคันเฮาอาบน้ำตอนตะเว็นตกหั้นนะ แม่แบบว่า
มันก็หนาว
หนาว นึ่งข้าวอะ ว่าเพิ่นนึ่งข้าวละ เดี๋ยวน้องตุ๊กก็ขอเติมมานึ่งข้าวก่อน เดี๋ยวคลิปนี้ก็สิขอลาทุกคนไปก่อน พร้อมกับบรรยากาศที่แบบว่าหนาวเย็นสดชื่น ขี้มูกไหล เหือไคย้อย โอ้ย เหือไคบ่ย้อย มีแต่ขี้มูกหั้นไหลลุดๆๆ ลงมาตลอดเลยเนาะ คลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อ เดี๋ยวมื้อหน้ามาถ่ายว่าตอนเพิ่นใส่สีพญานาคแล้วเทียมฮอย เฮาจึงมาถ่ายทุกคนเบิ่งอีกครั้งเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อน ถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์เนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในคลิปต่อไปเด้อ เดี๋ยวคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อน
เนาะ บ๊ายบาย